นี่เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนะครับเอาชีวิตรอดกันนะครับผม
เปลี่ยนสกินเกิดครับลุง
ถ้ามันแหลกๆก็ ก็มันแหลกนั่นแหละแต่ผมจะเล่นนะครับ 1.4.3 ครับ เพราะนะครับนี้ผมสามารถ
เขาเก่งจริงเนี่ย
โกนได้แต่ผมจะไม่โกนนะครับ ไปตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ทำไมเฮียก้างกูครับ
โอเคนะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์คนใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆทำไป
เขาจะขุ
แต่ก่อนอื่น ฝากกดไลค์ครับ กระทืบไลค์ครับกระทืบไลค์นะครับกระทืบไลค์ ให้ถึงประมาณแค่50ก็พอนะครับ เพราะยังไม่ค่อยมีคนดูผมนะครับ
อยากกินจุก
แต่อ้าวเฮ้ยอย่าดิแอม แล้วก็ให้ช่วยติดตามผมกันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม
จะเป็นจุก จะเป็นจุก
ดีครับเดี๋ยวเราจะทำ
พี่ไอ้ให้เองจากมาสี
สีอะไรก็ได้นอน
อย่างนี้เหรอ
ได้สีนี้
ต้นหญ้า
อันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นพาร์ทไปนะครับ
ต้นหญ้า ต้นขี้ต้นหญ้า ไอ้เป็นผู้หญิง ไอ้เสียงเป็นผู้หญิง
เล่นไปเล่นไปเล่นไป เดี๋ยวเราจะเอาชีวิตรอด กันในหมู่เกาะนะครับผม
โม
โอเคครับ
ไอ้เป็นหมา
ตัดไปครับตัดไปเอา
จากไปครับจากไป
แอมทำตัวค้ำให้พี่หน่อย
ได้ครับพี่ไอ้
ทำแค่หนึ่งอันนะ
จบ
น้องผมอยู่แค่อนุบาลสาอนุบาลสอนครับแต่ก็เล่นได้ขนาดนี้ก็ดีดีมากเล่นที่จริงจะมีเพื่อนของผมอีกคนนะชื่อว่าเพชรนะครับแต่ว่าเขา อยู่บ้านเขายังไม่ได้มา
พี่ไอ้เขาจกมา
โอ้โหน้องผมตดโคตรเหม็นเลยครับแอมทำตัวค้าพี่หน่อยวางเลยวางเลยวางเลย
ครับ นี่ครับ
แบบนี้เราจะเป็นแบบผจญภัยกันนะครับไม่ใช่สร้างบ้านอะไรอย่างนี้นะเราจะไปผจญภัย อ้าวแล้วจะ คราฟโต๊ะคราฟมาทำเพื่อ คลิปนี้นะครับผมจะไม่พูดคำหยาบนะครับ
พี่ไอ้ขอ ไอ้เขาขอเอาตัวเขาเลยคนไอ้ครับอยากจะไอ้ก็ให้เอามา
แต่ผมจะพูดคำหยาบเป็นภาษาอังกฤษก็ให้ ดูกันด้วยนะครับ
ไอ้ดูหมา
ว่า อันไหนเป็นอันไหนชิดก็ นั่นก็น่าจะรู้ฟัดอยู่นี่ ก็น่าจะรู้กันนะครับผม
ดึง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 
ไปแอมไปขุดหินกันช่วยกันขุดหินหน่อยเว้ย ที่จริงนะครับมันจะมีอันนึงที่ผมเล่นเอาชีวิตรอดแล้วก็ สร้างบ้านไปด้วยแต่ว่านั้น ผมเล่นจนเยอะแล้วอะครับ นั่นก็เลยผมก็ ว่าน่าจะมาเอาใหม่ก็ได้
ด้วยเลย
นะครับผม
ไป จะต้องไปทำอย่างไร ไอ้เราต้องไปทำอย่างนี้เดี๋ยวมันไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวแอมเดี๋ยวเราค่อยสร้างเรือไป
โอ้ย
อะไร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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ใส่จก
ทรายตดแล้วมันเกี่ยว เอ้ยแอมอย่าทำให้ทรายตดนะ ทำอย่างนี้ก็ได้
ยากิชายงอ่ะ
น้องผม ถ้าน้องผมดื้ออะไรก็ ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ครับ ของกินนะครับมันยังไม่มีเลยอะ
แก่หมด
แอมตอนนี้พี่หิวมากเลยพี่ว่าไป เรียกว่าไงอะไปเกาะอื่นกันเลยดีกว่าเนาะแอมเนาะ เดี๋ยวพี่สร้างนี่ก่อน เพื่อทำเรือสองอัน ไปแอมพี่ได้เรือแล้วเดี๋ยวพี่วางเรือให้นะ
ไอ้อย่าเพิ่งไป
ทำไมอะให้รอ
เขาจะเขาไม่กลับ
ทำไม มันเป็นทะเลทรายวะ
เขาคงหางง
บางทีมันจะมีเสียงอะไรแบบ หรือว่าเสียงลมอะไรสักอย่างนี่นะครับ
เขียดแล้วยาย
ก็ขอโทษด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าทำไงมันจะเงียบๆได้ยินแต่เสียงผมปะแอมปะลงน้ำเลย
ยายเขียดแล้ว
อุ้ยไม่ใช่อย่างนี้สิเราต้องขี่เรือ เราจะผจญภัยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่น
ไอ้เขาขอยี่สิ
มอดเดอะซิมก็บอกได้นะครับผม
ขอขี่เรือไปเลย
ไปแอมตามพี่มาขี่เรือตามพี่มา ถ้าใครอยากดู skin ผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แต่ถ้าเอ้ยเดี๋ยว ผมให้ดูเลยครับ skin ผมก็จะ skin ผมก็จะเป็นแบบนี้
เฮ้ยมีกระมือ ไปหาจมูกกัน
นี่ครับแต่ถ้าอยากดูเต็มๆเดี๋ยวผม จะให้ดูในคลิป
ไอ้มีกระมือด้วย
part 2นะครับ ดู part ที่2นะครับ
มีกระมือด้วยอ่ะ
มีปลาหมึกมันไม่เกี่ยวกับเราแอม เราจะต้อง ไปผจญภัยกัน Let's go ชนแอมเลย
เอาเพิ่งไป
เราแอมก่อนมาเลยแอม ตอนนี้พี่หิวมากเลยเนี่ย
หนูก็ไปหาสิ
ไป ถ้าน้องผมพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยครับแล้วผมก็จะขอบอกน้องผมว่าไม่ให้พูดคำหยาบนะครับ ไปแอมจอด
ไอ้เบงไอ้บ้า
ตรงนี้ก่อนจอดกันนั่นไงเห็นไหมได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ไปแอมเราขอไปสักอ้าวทำไมมือมันเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ยทำไมมือผมมันเป็นอย่างเงี้ย ช่างมันปะ โอ้เราเจอเกาะข้างหน้าแล้วอ้าวเราเจอหมู เกาะนี้มีหมูเราจำเป็นที่ต้องฆ่าหมูมา ถ้ามีถ้ำคนจะดีจะได้กินเนื้อซอมบี้ไป มันใช่ถ้ำปะเนี่ยมันไม่ใช่ถ้ำอะครับ เอ้ยที่จริงมันก็เป็นถ้ำนะแต่ว่าถ้ำมันไม่ลึก แอมพี่เห็นเกาะที่เราจำเป็นจะต้องไปจริงๆเอ้า เฮ้ย ทำไมมันไม่มีเนื้อดอกมาให้วะ Fuck you อย่างเงี้ยครับคือผมพูดคำหยาบครับ
ไปเขาไม่มี
เฮ้ยนี่เรือพี่อ่ะพี่อ่ะแอมขึ้นมา เดี๋ยวพี่พาแอมไปกับพี่เอาอย่าตีพี่ดี มาเดี๋ยวพี่พาไปด้วยขึ้นมา เร็วๆดิเดี๋ยวพี่พา และอย่าลนอีกล่ะ โอเคที่ผมขี่เซเซคือผมดูในนั้นของน้องผมนะครับ โอเค ไป
เรียกฉันว่ากลับไม่ว่าอย่างนี้
ผมจะปิดคลิปตอนที่ผมแบบยังไงอะ
เขาทำไม่หมดด้วย
ผมพอจะ หาแร่อะไรได้แล้วผมจะปิดคลิปนะครับ แต่ถ้านี่ผมจะไปกรุงเทพนะครับ ที่กรุงเทพอะผมจะไปไม่กี่วันครับ มันก็อาจจะแหลดๆหน่อยนะครับ ถ้าผมไปแล้วไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าที่นั่นมันไม่มีเน็ตมันไม่มี Wi-Fi นะครับผม แต่สักพักเดี๋ยวผมก็น่าจะปิดคลิป
ไอ้เป็นจุก
เร็วๆนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ไอ้เรียกว่า
เพราะว่าผมนั้นเตรียมการ
ย่าช่วย
ผมเรียนอยู่ครับขอ บอกเลยว่าผมเรียนอยู่นะครับ แอมขึ้นมาเร็วๆ ขอบอกเลยบอกไว้เลยนะฮะผมเรียนอยู่ พอได้ยินจากเสียงผม ไม่รู้ว่าเสียงผมมันจะแหลมหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเราจะขอ ยังไม่หาแร่ก่อนได้ไหมครับขอ แบบขุดไม้หรือว่าพอ หาอะไรกินได้แล้วครับ เอ้ยแอมได้เอาอันนั้นมาไหม ที่ผมพูดขนาดนี้เพราะว่า ผมเป็นยูทูบเบอร์คนแบบใหม่ๆครับ ผมไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ ว่ายูทูบเบอร์เขาทำอะไรกันยังไงอะไรเงี้ย โอ้ยไม่ได้เนื้อ แอมมาไปหาเนื้อมาจากไหนอ่ะ ให้แอม
ทีนี้คือเองกันไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เราต้อง
เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อนดีกว่า
ให้ที่เขาที่ได้
ถ้าคุณไม่ชอบคลิปนี้คลิปของผมก็
ก็
กด ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ครับแต่ถ้าชอบก็กดไลค์ครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ว่า ไอ้บ้า
แล้วก็ให้กดติดตามช่วยติดตามให้ด้วยนะครับผม
อาจจะช่วยติดตามให้ด้วย ตรงนี้เข้าใจอยู่
ตอนนี้ครับผมจะตายอยู่แล้วนะครับ
ได้เหรอ ผมไม่อยากให้ไอ้ชายอ่ะ
เอาอย่างนี้ครับอันนี้ขอยังไม่เป็น part ก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ไม่ เอ๊ะ
ฝากกดไลค์กดตาม แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปหน้าครับ แบบ ให้มันไม่ใช่เกาะครับ เกาะมันเป็นอย่างนี้ครับ